มื้อนี้ปีใหม่ ปี2564มื้อนี้กลับมาตุ้มมาโฮมกันหมดทุกผู้ทุกคน เมนูก็หลากหลาย ป้าเราก็มาจากกรุงเทพฯกรุงไทย บันทึกไว้เป็นความทรงจำนี่บันทึกไว้เป็นความทรงจำ นี่บ่ต้องโฆษณางามคือเก่า อันนี้น้องสะใภ้เราเฮ็ดต้ม เอ้ย อิหยังก็เชฟ แป๊ะซะบ่
จิ้มแป๊ะซะ
น้ำจิ้มแป๊ะซะ นี่เราก็สั่งมาแต่พุ้นเด้ วารินชำราบ อันนี้ก็บันทึกไว้ในความทรงจำ ปี 2564
คำนางรวย
คำนางรวย คำนางรวยนะคะ
รวย รวยค่ะ
วารินชำราบนะคะ เมนูหลากหลายแฮงเด้นี่ มาตุ้มมาโฮมปีใหม่เฮา นี่อิหยังก็เอิ้น
หลามป่า
หลามป่า เฮ้ย เบิ่งพ้อแต่ในยูทูบ เชฟอ๋อเราสิเฮ็ดให้กินในบ้าน หลามป่า
เบิ่งเครื่องปรุงค่ะ
นี่เบิ่งเครื่องปรุงค่ะ
เครื่องปรุงนะคะ
เยอะแยะ
เยอะแยะเลยค่ะ
โอ้ย
ดูค่ะ ดู เยอะแยะมากมายค่ะ เครื่องปรุง
ยังไม่รวมมะนาวหวดใช่ไหม มีมะนาวหวดไหมเนี่ย
อันนี้ไม่ได้หวดมะนาว
<laughs> ปี 64 ปีใหม่ปี 64 อันนี้ผักพ่อแม่เราปลูกไว้ โอ้ เยอะแยะ มีแต่ผักกินเองกินได้ ปลอดสารพิษ ปลอดสารพิษ ปลอดสารพิษทั้งนั้นเลยนะครับ กินได้ สิละปีใหม่ลูกเต้ามาตุ้มมาโฮมกัน พ่อแม่ก็บ่ได้หวังหยังดอก บ่ได้หวังเงินหวังทองหยัง ว่าแต่ลูกเต้ามาอยู่มาโฮมมากินกัน ม่วนซื่นหัวเซล เงินทองเป็นล้านๆก็บ่อยากได้ดอก นี่หวังแต่ความสุข สิละผู้เฒ่า ลูกหลานเต็มบ้านหลานเต็มเมือง โอ้ คนแต่สามัคคีกัน บ่ได้อยากหยัง เอามาหยังเงินล้าน มีประโยชน์ นี่ มันเขาก็ปลูกไว้ ให้กระสอบ โอ้ย ดีเลย นี่ละ ชีวิตอีสานบ้านเรา นี่ ตากปลา พ่อเราก็ตากไว้
เขาได้เสืออยู่
ลูกเต้าเรามาตุ้มมาโฮม จังนัวพ่อ มีขี้แมงวันจังนัว มาเบิ่งเด้อนี่แมงวันเข้านะ ขนาดหูดซิปมันก็ยังเข้าอยู่นี่
ซิปแตกพี่
ว้าย เป็นกือ มีแต่ทหารเรือแล้ว
ก็นำเอาสิ่งของมัน
มันจังนัว
บ่นัวล่ะ ขี้กันขางยาง
มันจังนัว มันจังนัว เอาดิ ของหวาน นี่ เดี๋ยวเรามีเมนูต่อไปพุ้นละ ยำจี่ยำเผา ถ่ายไว้ เก็บไว้เพื่อความทรงจำ